มีใครรู้จัก Blue Label Lunar New Year ไหมคะ ขวดวิสกี้สีน้ำเงินสุดพรีเมียม ที่ทุกต้นปีจะกลับมาพร้อมลวดลายนักษัตรที่สวยงามราวกับงานศิลปะ แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่าซีรีส์นี้ไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามของขวดเท่านั้น เบื้องหลังของ Blue Label Lunar New Year คือโปรเจกต์ที่รวมเอาศิลปินระดับโลก วัฒนธรรมจีนโบราณ และเอกลักษณ์ของ Blue Label เข้าด้วยกันอย่างประณีต เพื่อเล่าเรื่องความหมายของปีนักษัตรผ่านงานออกแบบ Limited Edition ที่ออกเพียงปีละครั้ง วันนี้ Al Society จะพาคุณไปรู้จักจุดเริ่มต้น แรงบันดาลใจ และสัญลักษณ์ลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในซีรีส์นี้ คอลเลกชันที่ไม่ได้ทำมาเพื่อเฉลิมฉลองตรุษจีนเท่านั้น แต่สร้างขึ้นเพื่อเป็นของขวัญแห่งการเริ่มต้นใหม่ตามคติของชาวเอเชีย ถ้าพร้อมแล้วมาดูไปพร้อมกันว่าทำไม Blue Label Lunar New Year ถึงกลายเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่นักสะสมทั่วโลกตั้งตารอที่สุดในแต่ละปีค่ะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใดคอลเลกชัน Blue Label Lunar New Year มีจุดเริ่มต้นมาจากความตั้งใจของ Johnnie Walker ที่อยากเชื่อมต่อกับวัฒนธรรมเอเชียให้ลึกซึ้ง กว่าการเป็นเพียงวิสกี้ระดับพรีเมียมแบรนด์หนึ่งค่ะ ช่วงต้นปี สองพันสิบ ทางแบรนด์เขามองเห็นว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยไม่ใช่แค่เทศกาลเฉลิมฉลองธรรมดา แต่เป็นวันขึ้นปีใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมาย ผู้คนแลกเปลี่ยนของขวัญ อวยพรซึ่งกันและกัน และพูดถึงความก้าวหน้า การงาน ความรุ่งเรือง และการเริ่มต้นใหม่ คอนเซปต์เหล่านี้มันตรงกับจิตวิญญาณของแบรนด์แบบพอดี เพราะ Johnnie Walker มีสโลแกนที่สะท้อนแนวคิดเรื่องการก้าวต่อไป หรือ Keep Walking อยู่แล้ว ทางทีมออกแบบจึงเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าเราจะสร้างของขวัญตรุษจีนที่สะท้อนวัฒนธรรมเอเชีย แต่ยังคงความเป็น Blue Label เอาไว้ มันควรจะเป็นแบบไหน คำตอบคือการเล่าเรื่องผ่านปีนักษัตรจีนค่ะ สัตว์ทั้ง สิบสอง ตัวในรอบจักรราศีไม่ได้เป็นแค่เรื่องความเชื่อ แต่เป็นสัญลักษณ์แทนคุณค่าที่ผู้คนอยากมีในปีใหม่ อย่างเสือที่แทนพลัง งูที่แทนปัญญา มังกรที่แทนอำนาจ และกระต่ายที่แทนความสงบและโชคดี นั่นทำให้เกิดไอเดียใหญ่ที่ว่า ทุกปีเขาจะสร้าง Blue Label รุ่น Limited ที่ตีความหมายของปีนักษัตรผ่านงานศิลปะร่วมสมัย และทำให้เป็นของขวัญที่มีคุณค่าทั้งเชิงสัญลักษณ์และความงดงาม เพื่อสื่อถึงความหมายนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น พวกเขาจึงร่วมงานกับศิลปินระดับโลก ไม่ใช่แค่นักออกแบบขวดธรรมดา แต่เป็นคนที่สามารถตีความนักษัตรแต่ละปีในแบบที่ทันสมัย สวยงาม และมีเรื่องราวอยู่ข้างใน ผลลัพธ์ก็คือคอลเลกชัน Lunar New Year ไม่ได้เป็นแค่สินค้าพิเศษประจำปี แต่กลายเป็นศิลปะที่เล่าเรื่องวัฒนธรรมผ่านขวด Blue Label และถูกนักสะสมทั่วโลกจับตามองทุกปี นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ ศิลปินที่ทางแบรนด์เลือกก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนจีนหรือเอเชียเสมอไป แต่ต้องเข้าใจสัญลักษณ์ วัฒนธรรม ความเชื่อตามแบบเอเชีย ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือปี สองพันยี่สิบห้า New Year of the Snake ที่ได้เจมส์จีน ศิลปินเอเชียอเมริกันระดับโลกมาร่วมออกแบบ เขาเลือกใช้งูสามตัวมาประกอบกัน เป็นองค์ประกอบหลักของงานศิลป์ แต่ละตัวถูกออกแบบให้สื่อถึงภูมิปัญญา ความฉลาด และสัญชาตญาณ ที่เป็นคุณสมบัติโดดเด่นของปีงูมาตั้งแต่ความเชื่อในสมัยโบราณ นอกจากนี้เจมส์ยังตีความงูทั้งสามเป็นตัวแทนของอดีต ปัจจุบัน และอนาคต การลอกคราบของงูจึงหมายถึงการเติบโต การเปลี่ยนแปลง และการเริ่มต้นใหม่ ถือเป็นสัญลักษณ์ที่ตรงกับปรัชญาแบรนด์อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะ johnnie walker ยืนบนสโลแกนสำคัญมานานกว่า หนึ่งร้อย ปี Keep Walking หรือการก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง นี่คือเหตุผลว่าทำไมงานออกแบบของแต่ละปี ถึงไม่ใช่แค่การวาดรูปนักษัตรลงบนขวด แต่คือการตีความปีนั้นผ่านงานศิลปะร่วมสมัยที่ผสานทั้งความหมายมงคล แนวคิดเรื่องการเริ่มต้นใหม่ และอัตลักษณ์ของ Blue Label เข้าด้วยกัน หยุดก่อนรู้หรือเปล่า วันนี้ al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง al Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีถังแก้ว al Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด al Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าปีนักษัตรก็มีพลังเฉพาะตัว และสะท้อนคุณค่าที่แตกต่างกัน แบบไม่มีตัวไหนเหมือนกันเลย ปีชวดแทนความฉลาด ไหวพริบ ความเร็ว และความสามารถในการเอาตัวรอด เป็นปีที่เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอย่างคล่องตัว ปีฉลูสื่อถึงความมั่นคง ความอดทน และความขยัน เป็นปีที่เหมาะกับการลงราก ตั้งหลัก สร้างพื้นฐานมั่นคงให้ชีวิต ปีขาล เสือ แทนพลังความกล้าหาญ ความมั่นใจ และการก้าวกระโดด เหมาะกับปีแห่งการท้าทาย เป้าหมายใหญ่ และการทะยานไปข้างหน้า ปีเถาะกระต่ายเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน ความสงบ โชคดี และอายุยืน ปีนี้เน้นความราบรื่น การปรับสมดุล และการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป ปีมะโรง หรือปีมังกร เป็นปีที่ทรงพลังที่สุด มังกรแทนอำนาจความรุ่งเรืองความสำเร็จ และโอกาสใหญ่ ถูกมองว่าเป็นปีแห่งความโชคดี และความยิ่งใหญ่แบบก้าวกระโดด ปีมะเส็งหรือปีงู งูแทนปัญญา การลอกคราบเปลี่ยนชีวิต ความเข้าใจลึกซึ้ง และสัญชาตญาณ สื่อถึงปีแห่งการเติบโตภายใน และการแปรสภาพไปสู่เวอร์ชันที่ดีกว่า ปีมะเมีย ม้าแทนเสรีภาพ ความเร็ว และความมุ่งมั่น เป็นปีแห่งการเคลื่อนไหว และการไล่ตามสิ่งที่ต้องการอย่างเต็มกำลัง ปีมะแม แพะ หรือแกะ สื่อถึงความอ่อนโยน ความคิดสร้างสรรค์ และความสงบสุข เหมาะกับปีที่เน้นศิลปะ ความคิดใหม่ๆ และความกลมกลืนในชีวิต ปีวอก แทนไหวพริบ ความสนุก และความสามารถในการแก้ปัญหาแบบเหนือความคาดหมาย เป็นปีแห่งการพลิกเกม และการคิดนอกกรอบ ปีระกา ไก่ แทนความตรงไปตรงมา ความขยัน และความชัดเจน เป็นปีแห่งความมีระเบียบวินัย และผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ปีจอ สุนัขเป็นตัวแทนของความซื่อสัตย์ ความมั่นคง และความจริงใจ เป็นปีที่เน้นสายสัมพันธ์ ความไว้ใจ และการปกป้องสิ่งสำคัญ ปีกุล หมูสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความสุข และความโชคดีด้านทรัพย์สิน เป็นปีแห่งความสบายใจ การเติมเต็ม และความมั่งคั่ง เมื่อเอาความหมายของสัตว์แต่ละตัวมาผสมกับงานศิลปะ จึงเกิดเป็น Blue Label Lunar New Year แต่ละรุ่นที่ไม่ใช่แค่ขวดสวย แต่เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ผู้คนอยากมีในปีนั้นๆ และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมแต่ละปีถึงให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันเลย เพราะมันคือการออกแบบที่เริ่มมาจากคำถามว่า ปีนี้ผู้คนอยากให้ชีวิตของตัวเองเป็นแบบไหน ในช่วงแรก แบรนด์เพียงต้องการออกแบบขวดพิเศษเพื่อฉลองตรุษจีน แต่เมื่อกระแสตอบรับดีอย่างล้นหลามจากนักสะสมและนักดื่มระดับพรีเมียม ซีรีส์นี้ก็พัฒนาจนกลายเป็นโปรเจกต์ประจำปีที่คนทั่วโลกตั้งตารอ ตลอดการเดินทางหลายปี รูปแบบการออกแบบมีการเติบโตแบบขั้นบันได จากลวดลายนักษัตรแบบคลาสสิกในช่วงแรกๆ สู่ผลงานร่วมกับศิลปินระดับโลกที่เน้นความร่วมสมัยมากขึ้นเรื่อยๆ แบรนด์เริ่มหยิบเอาคติ ความหมาย และสัญลักษณ์ของ สิบสอง ปีนักษัตรมาขยายมุมมองใหม่ เช่น ปีที่สื่อถึงพลังและความโชคดี มักใช้ลวดลายที่มีการเคลื่อนไหวพุ่งไปข้างหน้า ปีที่สื่อถึงสติปัญญาหรือการเกิดใหม่ จะเน้นลวดลายเชิงนามธรรม ปีที่เกี่ยวกับความมั่งคั่ง โชคลาภ จะมีองค์ประกอบของทอง ดอกโบตั๋น หรือแพทเทิร์นมงคลแบบจีนร่วมด้วย ทุกรอบ สิบสอง ปี ซีรีส์นี้จะกลับมาครบวงจรอีกครั้ง แต่ไม่ได้ทำซ้ำเดิม จึงไม่น่าแปลกใจที่เมื่อเวลาผ่านไป คอลเลกชันนี้ไม่ใช่แค่ขวดฉลองตรุษจีน แต่กลายเป็นเสมือนไทม์ไลน์ศิลปะ สิบสอง ปี ที่สะท้อนวิวัฒนาการของดีไซน์ ภาพลักษณ์แบรนด์ และมุมมองวัฒนธรรมเอเชีย จากยุคแรกที่เน้นความมงคลและความเชื่อโบราณ สู่ยุคปัจจุบันที่ผสมผสานงานภาพประกอบ digital art และแนวคิดเชิงสัญลักษณ์ ซีรีส์ Lunar New Year จึงเป็นเหมือนการเดินทางรอบจักรราศีที่แต่ละรอบไม่เคยมีปีไหนซ้ำกัน และยิ่งดูก็ยิ่งเห็นว่าแบรนด์เองก็ keep walking ไปข้างหน้าเหมือนกันค่ะ และทั้งหมดนี้คือหัวข้อที่คุณผู้ชมหลายท่านเคยแนะนำและสอบถามกันเข้ามา วันนี้แอร์ทำให้แล้วนะคะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นการส่งกำลังใจเล็กๆให้กันด้วยนะ วันนี้แอร์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ